ผมกำลังพูดถึงนครปัตตานีซึ่งเป็นลักษณะของการกระจายอำนาจ การปกครองแบบท้องถิ่น คือ ผมไม่ได้ตามหลังท่านพลเอกชวลิต ผมไม่ได้ตามหลังพรรคการเมืองใดผมไม่ได้ตามหลังใครแต่เราศึกษาเรื่องนี้มา2 ปีกว่าแล้ว คณะองค์กรภาคประชาชน กับนักวิชาการในพื้นที่เนี่ยเราคุยเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเวลานานแล้วว่าเราทำอย่างไรที่เราจะมีอัตลักษณ์ของตัวเอง
เสนอเรื่องนี้
รักษาอัตลักษณ์ของตัวเองได้เราสามารถที่จะจัดสรรทรัพยากรของเราเองได้
หรืออย่างกรณีของจีนเนี่ยก็มีหลายมณฑลมากแม้แต่พี่น้องไทย12 ปันนาเนี่ยก็เป็นเขตปกครองตนเองผมเข้าใจคงจะคล้ายอย่างนั้นนะครับเป็นนครปัตตานีไม่ใช่นครรัฐนี่ครับนครรัฐนี่แยกออกไปเลยแต่นี่เป็นนครคือ
แค่กระจายอำนาจนะคะอย่างรูปแบบทุกวันเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากมายเลยแค่กระจายอำนาจแต่ว่ากระจายไปแล้วเนี่ยให้เขามีอิสระเต็มที่ในการที่จะคิดในการบริหารจัดการท้องที่เขา
หมายถึงในรูปแบบอบต.เทศบาลหรือว่าอบจ.
อบจ.
เท่าที่มีอยู่เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวว่าเท่าที่มีอยู่นะคะ